แต่ว่าจริงๆแล้วเรียกว่าโอตานี่ได้ไหมฮะ
ได้ดิครับ
เคยากิสกาเคยากิสกา คุณร้องได้แล้วครับ
ไม่ที่
ซากามินิงา วิธีลืมความเศร้าครับ วิธีลืมเขา สอบเข้าโรงเรียน
มันไม่ใช่เพลงนั้นมั้ง
อย่างที่เกริ่นไว้ ในชั่วโมงที่แล้วว่าเป็นหนังที่ทำให้พวกเราร้องไห้ถึง 4 ครั้ง
ครับผมการเลือกตั้งและวงเป็นทางค่ายเป็นคนตัดสินใจว่าใครจะเป็น center เพลงออกมานิดนึงออกมาเป็นนิดมีความแบบ หนูหน่อยหน่อยอะไร
center ที่เกิดจากการเลือกตั้งเนี่ยก็จะเป็น
私たち乃木坂46 には超えなければならない目標があります。その目標は
ใครก็ได้ที่เกิดจากการโหวตถูกไหมฮะ แต่ว่า 46 เนี่ย center เนี่ยจะถูกเซต
AKB48 さんです。
ขึ้นมาตามเพลงนั้นๆเพลงนี้เหมาะคนนี้หรืออะไรก็ตามแต่จะเกิดสิ่งนี้ขึ้น
ตัวแทน
はじめまして、乃木坂46です。今日はよろしくお願いします。
ก็ทำให้ วงมันเริ่มมีทิศทางมากขึ้น ว่าคนเราอ่ะจะมีไอ้พวกนี้ไว้ทำไม คนเราจะมีสิ่งนี้ไว้ในบ้านทำไม
แท่งเขียวๆ
มันแบบมันไม่ใช่สิ่งจำเป็นต่อชีวิตเอาจริงๆนะมันใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เลยอ่ะมันแบบมาโบกเชียร์เชียร์เชียร์เฉยๆทำอะไรไม่ได้เลยอ่ะ
โบกรถ ครับ
ทุกวันนี้
กี่อันละ
ผมมี2อัน มันเป็นการต่อสู้ที่แบบคือเราน้อยกว่าแต่เราก็เหมือนเราก็ยัง
แต่สู้กับวงตัวเองนะก็จะมีดราม่าของวงตลอดเวลา
ครับผมใช่ใช่ใช่คือผมบอกตรงนะผมตอนก่อนหน้านี้ที่ผมจะติดตาม
เอ้ยคุณอย่าใกล้ผมผมไม่ใช่โอตะ
เหลืองของเรา
เหลืองขาวคือโอเซกิ
เหลืองขาวคือโอเซกิ
เดี๋ยวแล้วคุณรู้ได้ยังไงว่าคนไหนต้องสีอะไร
ถ้าเพลงไอดอลญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่ได้ปรับสภาพให้ฟังเนี่ย
ครับ
มันจะมีความแบบไม่เข้าใจไปเลยนะ
ใช่
แต่เราปล่อยเขาไปครับเพราะเขาคือสมดุลของโลก
พี่โย่งนี่เขาชอบหมดเลยนะ BNK อะไรเขาก็ชอบทุกอย่างใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
วันนี้ผมไม่ค่อยทราบนะฮะ ผมไม่ใช่โอตะ